เฮ้ย
แล้วมึงไม่ถ่ายคลิปล่ะโอ้ยมึงพูดดิ
สวัสดีครับผมวันนี้คุณอยู่กับช่องปาร์ตี้เองแล้วก็ทีมงานในช่องผมเอง ก็เห็นชุดอย่างนี้นี่ลิเวอร์พูลเพิ่งได้แชมป์เจ๋งเจ๋งมากเจ๋งมากนะ 5-1 ลิเวอร์พูลสเปอร์ วันนี้จะมาดูวิธีการเป็นนักฟุตบอลขั้นเทพที่เราหามาเนี่ยมั่วไม่มีจริงไปดูคลิปเลยดีกว่า อุ้ยเซฟโคตรเก่งอุ้ยอลิซอนเอาดี เล่นเก่งเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวไปทำตามบ้างดีกว่า
กลับไปเล่นกับแม่ที่บ้านดีกว่าตัดบอลคนแรงเลยเอาบอลมาดิเล่นอะไรไปซ้อม
เอางั้นเนี่ยซ้อมไม่ใช่เหรอ
มันซ่อมโธ่
โอ้โห พุ่งเป็นกบเลยครับ
แทบจะไม่ได้สัมผัสตัวด้วยซ้ำเหมือน
Per Xavi, assistència de Xavi més cap a la dreta per Messi, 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 immens Messi, encara Messi, encara gol, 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 gol.
เลิกเล่น
โรนัลโดขยับแล้วยิงลูกนี้เอาโอ้โหพุ่งถูกครับแม่แต่คราวนี้เข้าประตูไป
หนุมานทานสมรเมื่อก่อนไว้จอน
เหมือนกันเป๊ะ
ตั้งบอลเรียบร้อยครับซาร่าวิ่งไปครับกดซ้ายโอ้โหโอ้โหคนแรกของเมืองทองครับ
นี่บอลไม่ใช่มวยก็ไปเฮ้ย
โอ้ยตกอย่างแรงเลยตกไปไหนอ่ะผมอยู่ตรงนี้คุณส่งมาตรงนี้อ่ะอะไรวะเราก็ร้อน
Per Messi, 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 immens Messi, encara Messi, encara Messi.
ตรงมาไปดิไปดิลงลงตรงมาไปดิ
Encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, gol, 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 gol.
เฮ้ยใครวะ
เข้าไงเฮ้ยแต้มไง
แล้วไงวะต่อยกูอ่ะโอ้เล่นงี้
The next day.
โอ้ยเจ็บ
ครับเอซิชยิงลูกนี้โอ้โหเซฟได้คอสตา บาโคเวตยิงลูกนี้ปัดได้อีกแล้วครับคอสตาโอ้โหสุดยอดครับเวอร์บิก ยิงเซฟได้อีกแล้วครับโอ้โหสุดยอดจริงๆ
โหเล่นเกมขนาดนี้ไม่เล่นเลย
หลอกแบบดิจิตอลดิจิตอล บอลติดเท้าเลย อ่ะโชคดีโชคดี
เฮ้ยอะไร
เหลือง
เลยเฮ้ยโอ้โห
กลางเลยเนี่ยผมเจ็บหัวเนี่ยเมื่อกี้โอ้โหเตะหัวผมอ่ะ กลางเลยเนี่ยผมเจ็บหัวเนี่ยเมื่อกี้โอ้โหเตะหัวผมอ่ะ
แดง
โอ้ยกรรมการกากากรรมการกาก
ด่ากรรมการเหลืองผสมแดง เอ๊ะสำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปาร์ตี้เองด้วยนะครับต่อไปจะได้ทำ YouTube ก็คลิปก็จะลงเรื่อยๆนะขอโทษแล้วกันที่เรื่องคลิปไป2 อาทิตย์ ก็คลิปนี้ก็ได้ถ่ายแล้วไม่รู้จะสนุกกันหรือเปล่าขอให้สนุกแล้วกันผมแค่อยากให้ทุกคนยิ้มกับสิ่งที่ผมทำถ้าใครไม่ดู ใบแดง ลุกตรงนี้ก่อน
เบื้องหลัง แอบถ่ายสองพี่น้อง ไปอยู่ในร่มแล้วให้ผมมาอยู่ตรงนี้โอ้ย ไม่ดีเลย ของพี่น้องเนี่ย โดยเฉพาะคนเสื้อดำแบบไม่ไหวเลย แล้วก็บังคับให้ผมทำอะไรตลกตลกให้คนดู
เอาละครับพี่ครับแค่ความสนุกคลิปเมื่อกี้กี่คะแนนครับ
ผมไม่รู้ครับผมไม่ชอบครับผมร้อนมากครับผมจะกลับบ้านแล้วครับจะกลับบ้านไปเล่นบอลลูนแล้วไง เข้าใจไหมครับ